นะครับคลิปที่5นะครับ จะมาสอนนะครับท่อนที่3ท่อนที่3ของเพลงนะครับสำหรับคอนสวรรค์พันลำซิ่งนะครับ เดี๋ยวมาไล่โน้ตกันดูนะครับว่ามีโน้ตใดบ้างนะ ห้องที่42นะครับท่อนที่3โดสูงนะครับต่อยมาเหมือนเดิม hammer on นะครับ ตัวนี้อาจจะเคาะขึ้นมา pull off ขึ้นมา สำเนียงอาจจะเยอะนะครับเราอาจจะไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าโดก็ควรจะมี อันนี้ มีซอลลาซอลลาโด โดโด เลโดลาเลโด โดโด เลโดลาซอลลามี มีซอลลาซอลลาโด ต่อนะครับห้อง44ลาซอนมีซอนมีซอน ลามีซอน ลา ลามีเลซอนมีเลโด โดแล้วก็ลา กดโดแล้วก็ปล่อยมาลา เป็น pull off นะครับ pull off ต้อง ต่อนะครับ ถึงลาเสร็จ ลาลาโดลามีเลโดเลลาโดโดลามีเรโด นี่ก็สายไป5ครั้ง อย่าลืมนะครับที่ขีดเส้นใต้ก็คือดีดขึ้นนะ ลาลาโดลาโดลาลาโดลามีเรโดเรลาโดโดลามีเรโด ตามทันไหมครับเดี๋ยวใส่จังหวะไปด้วยนะ สำหรับท่อนที่2นะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับนี้ถือเป็นสาที่5แล้วนะครับสำหรับลายคอนสวรรค์พันลำซิ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับบ๊ายบาย